ปาริโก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 ปา
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอยู่นะครับ The Killer Gamer นะ วันนี้เราจะมาแจกแอดออนที่ชื่อว่าถังบักเก็ตนะ เพราะว่า ผมให้โหวตไปแล้วนะ ให้โหวตว่าระหว่างแอดออนดาบพิฆาตอสูรกับแอดออนถังบักเก็ตจะทุกคนจะโหวตอันไหน ก็มีคนโหวตกันโหวตกันเยอะมากนะครับคือผลสรุปก็คือถังบักเก็ตได้นะฮะ ได้ชนะนะฮะได้ชัยชนะนะผมก็เลยจะ
What the fuck?
เลยจะมาทำแอดออนถังบักเก็ตนะ แอดออนถังบักเก็ตมันไม่ได้มีพวก biome อะไรแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นแอดออนเสริมนะ จะเป็นแอดออนที่แบบเสริมเพื่อแบบความสนุกอะไรแบบนี้ ไม่ไม่ใช่เพื่อความสนุกนะ เป็นเพื่อแบบความสวยงามอะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ท่านผู้ชมก็ดูนี่ นี่จะเป็นแอดออนเสริมนะ วันนี้ผมไม่ใช่ว่ามาแจกแอดออนเสริมมาผมมาแจกแอดออน ถังบักเก็ตนะ ไม่ได้แจกมามาแจกแอดออน color biome นะ ผมมาแจกแอดออนถังบักเก็ตเนาะ ส่วนใครที่โหวตดาบพิฆาตอสูรแล้วไม่ได้ดาบพิฆาตอสูรนะ ผมผมก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเคคนสร้างเครดิตแอดออนดาบพิฆาตอสูรเอาไว้นะ สามารถไปโหลดแอดออนดาบพิฆาตอสูรได้ที่เครดิตคนนั้นนะ ส่วนส่วนส่วนแอดออนนี้ คนที่สร้างดาบพิฆาตอสูรแอดออนเขาก็ได้สร้างแอดออนนี้มาด้วยนะ ก็จะเป็นแอดออนที่เก่ากว่าดาบพิฆาตอสูรนิดหน่อยนะ แต่ว่า แต่ว่ามีคนโหวตถังบักเก็ตมากกว่าดาบพิฆาตอสูรผมก็เลยแบบ มาทำอันเนี้ยแอดออนนี้ไง โอเคเนาะ ผลผลปรากฏก็คือ ถังบักเก็ตสิบเอ็ดคน ดาบพิฆาตอสูรน่าจะประมาณหกหรือเจ็ดนี่แหละ ผมจำไม่ได้
อ้าว ช่วยจังนะ มีแฟนหรือไม่อ่ะเออมีบ่าวโสดอยู่นี่น้อง เออจุกูเออ
อะไรไอสัตว์รับยาช่องห้าไป
What? What the fuck?
เออ ประมาณนี้เนาะ มา มาเริ่มกันเลย ผมก็จะมาแจกแอดออน นี้นะ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกเลยแล้วกัน ส่วนแอดออน color biome นี้ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ มันจะตามแบบไบ biome นี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีสี สีเหมือนน้ำสีเหมือน biome นี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มันก็จะมีพวกชุดเกราะ ชุดเกราะอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็จะมีพวกดาบ ขวาน อะไรแบบนี้มีหมด โอเค แล้วก็จะมีพวกแร่แบบนี้ใน biome ต่างๆด้วยนะ อันนี้ผมเจอ biome นี้ผมก็เลย มาเล่นให้ดูใน biome นี้นะ มา มาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้ผมก็จะมาแจกแอดออนถังบักเก็ต โอเค มาเริ่มอันแรกกันเลย อันนี้ อันนี้จะเป็น ไพ่บักเก็ตนะฮะ อันนี้ถ้าผมอ่านผิดอะไร ผมก็ขออภัยด้วยนะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบนี้ นี่มันจะประมาณนี้นะ
Yeah!
นี่จะประมาณนี้ แต่คิดว่ามันคงจะแหลกนิดหน่อยนะ ถ้าเราทุบอันนี้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรนะ มันก็จะแบบเหมือนเดิม วิธีหยุดเราก็ต้องใช้ stop bucket นะ ถ้าไม่มีก็คือเราจะไม่สามารถหยุดภัยพิบัตินี้ได้ แค่เราให้ให้ให้เรากดไปที่ภัยพิบัตินั้นหนึ่งครั้งนะ แค่นี้ก็ได้ละ มาอันต่อไปจะเป็น power power paint power paint bucket นะ มาดูดีว่ามันจะเป็นยังไง เราลองจะเราลองขุดหนึ่งอัน โอเคมาดูดิ อ๋อ มันจะเป็นการแบบดูดกลืนของต่างๆ ได้รวดเร็วมาก ไม่กี่วิมันก็ดูดไปเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูที่ว่ามันใช้เวลากี่วิในการดูด
Yeah!
เออ โอ้โห ยังดูดต้นไม้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ต้นไม้นี่ก็โดนดูดไป เออ ไม่กี่วิก็ดูดดูดได้ขนาดนี้แล้วเนาะ เออ งั้นผมก็จะมาหยุดไบโอไบโอมนี้เลยแล้วกัน โอเค หยุดแค่เนี้ยเพราะมันทำให้เครื่องผมแหลกเนาะจะประมาณนี้ แค่นี้มันก็หยุดละ ฝนตกด้วย มีสะเก็ดใบไม้ของไบโอมนี้ด้วย ช่างสวยงามจริงๆ มาต่อไปจะเป็น จะเป็นสึนามิ bucket นะ จะเป็นสึนามิเนาะ จะแบบพัดมาได้โคตรเร็วด้วย แล้วก็แหลกมากๆด้วย นี่ เอาแหลกมาก แหลกมากๆ ผมเสริมไบโอมนี้ก็ได้ ผมเสริมไบโอมนี้ด้วยก็เลยทำให้มันแบบแหลกมาก เออ นี่มันก็จะประมาณนี้เนาะ แต่พอมีไบโอมนี้ปุ๊บ สีของน้ำเราก็จะเปลี่ยนด้วยนะ งั้นผมจะหยุดหยุดเลยละกัน เพราะมันทำให้เครื่องผมนั้นโคตรแหลก super super lag มาก นี่ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูนะ จากตอนแรกจะเป็นสีฟ้านะ เพราะมีไบโอมนี้มันก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะ ขอหยุดฝนแป๊บ เสียงดัง นี่ ตอนแรกสึนามิสึนามิจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าถ้ามาอยู่ในไบโอมนี้ก็จะเป็นสีนี้นะ ส่วน add-on นี้ก็ดี ส่วน แอดออนไอ color biome มันก็ดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วย นี่ นี่จะ ตอนแรกมันจะเป็นสีฟ้านะ เออ แต่ถ้าไปอยู่ในไบโอมนั้นมันก็จะเปลี่ยนสีทันที นี่ โอเค เอาหยุดไบโอมได้ยังเนี่ย เออ หยุดละ หยุดแล้วใช่ไหม โอเคหยุดละ มาต่อไป ต่อไปกันเลย อันต่อไปจะเป็น Frozen Bucket นะ มันจะประมาณนี้นะ นี่วางปุ๊บจะเป็นแบบนี้ แล้วก็แยกออกมาจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนวงจรเวทของอากาศเลยแบบเนี้ย ประมาณนี้แหละ โอเคพอ เอ้า ยังไม่หยุดเหรอ เออ หยุดละ โอเค หยุดแล้ว เสร็จแล้วก็จะเป็น เอ่อ Magma Tsunami Bucket นะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นประมาณนี้นะ โอ้โห ขยายได้เร็วเหมือนสึนามิ เอ้ย หยุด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  โอ้โห ทำลายไบโอมนี้เลยนะเนี่ย โอ้ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มาต่อไปจะเป็น ที เอ็น ที Bucket นะ จะเป็น ที เอ็น ที แบบนี้ แล้วก็จะขยายอะไรแบบนี้ด้วย ผมก็อยากมาลองเล่นแบบแหลกๆดูหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ นี่มามามาเล่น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 จุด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 มันจุดไม่ได้ฮะ เออ จุดได้ละ จุดได้ละ เออ มามามา แล้วก็จะระเบิด ปั๊ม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 โคตรแหลก ฮะ เออ ทะลุได้ เจ๋ง มัน มันแหลกนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ เออ นี่หายไปละ นี่นี่จะประมาณนี้นะ วิธีหยุด วิธีหยุดถังบักเก็ตนี้ก็ง่ายๆ แค่เราจุดไฟ ถ้า ถ้า ถ้าเครื่องพุนแรงพอเราก็แค่จุดไฟ แต่ถ้าเครื่องพุนไม่แรงพอเราก็ทำตามเหมือนเดิมนะ ก็แค่วาง แล้วก็กดแบบนี้เพื่อหยุด เออ แค่นี้แหละ แค่นี้ถ้า แค่นี้ก็ได้ละ อี ระเบิดจบ ต่อไปจะเป็น เอ่อ bedrock bucket นะ จะเป็นถัง bedrock นะ นี่จะประมาณนี้เลย แล้วก็ขยายนะ มันจะขยายได้ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ หรือว่าเร็วนะ ไม่รู้อะ แต่คิดว่าน่าจะช้าอยู่ วิธีหยุดก็เหมือนเดิม แค่นี้ โอเค เสร็จละ ต่อไปจะเป็นอันนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบของแบบกวนๆเอาไว้เล่นๆเฉยๆนะ อันนี้จะเป็นเอาไว้มา เอาไว้มา craft เลยแบบนี้อะ อย่างเช่นจะ craft เป็นสึนามิก็ทำแบบนี้ magma bucket ก็ทำแบบนี้ ส่วนอันอื่นผมก็ไม่รู้ละ เพราะว่าผมใช้เวอร์ชัน Minecraft หนึ่งจุดสิบหกจุดสองร้อยจุดห้าสิบเอ็ด นะ มันก็เลยเป็นแบบไม่ต้องมาเสกของมา craft ของอะไรแบบนี้หรอก มันก็มีอยู่แล้ว แบบเนี้ย เนี่ยประมาณนี้ เออ โอเค ถ้าถ้าแบบเราไม่มีเราแบบไม่ได้ craft แล้วมีแค่อันนี้อย่างเดียว เราก็สามารถเราก็สามารถใช้อันนี้ได้นะ วิธีใช้ก็แค่กดค้างนี่ มันก็จะใส่ชุดเกราะเพชรให้เราเลยนะ นี่จะประมาณนี้เลย แต่ชุดเกราะเพชรหมวกเราก็จะเป็นเหมือนแบบนี้เหมือนเดิม เราใส่ทั้งสองอันได้ skin มันไม่เปลี่ยนนะ เออสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาคลิปไปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ